ถ้าหนูทำแล้วหนูเหมือนต้าเหนิงไหมอะ
สวยกว่าต้าเหนิงครับ
The brains are being born by the green troopers. We love coming and bloopers, boom the funky land cruisers. It's gonna be another night.
สวัสดีค่ะ พาเทียนะคะ พาเทียตื่นเต้นมาก เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ พาเทียมีนัดทำจมูกนะคะ ที่วินเซนต์คลินิกกับคุณหมอแบงค์ค่ะ จะเป็นการทำศัลยกรรมครั้งแรกนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เทียเคยไปร้อยไหมจมูกมาแล้วค่ะ แต่ว่าไหมมันไม่ละลายนะคะ แล้วก็แกนเบี้ยวด้วย รอดูกันค่ะว่าเทียทำแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงที่วินเซนต์คลินิกแล้วนะคะ คลินิกกว้างมากทุกคน ที่นั่งรับรองเยอะมากนะคะทุกคน พอหลังจากที่เราเข้าคลินิกมาแล้วกรอกประวัติเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ถ่ายกับเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ Lumio ทรี ดี Scan ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการประเมินศัลยกรรมนะคะ ได้เห็นทุกมุมทุกสัดส่วนของใบหน้านะคะ รู้สึกอุ่นใจเนาะ เพราะว่าเราได้เห็นก่อนที่เราจะทำจริงๆว่าจมูกเราจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
วันนี้หมอแบงค์จะใช้เทคนิคของวินเซนต์นะครับก็คือ เอส เอช ที พี นะครับเป็นการพยายามยืดพื้นที่ข้างในจมูกให้ รับรองว่ายังไงก็ได้ทรงที่โด่งสวย
ถ้าหนูทำแล้วหนูเหมือนต้าเหนิงไหมอะ
สวยกว่าต้าเหนิงครับ
ตอนนี้นะคะก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาล้างมือล้างหน้าด้วยสบู่ล้างมือ แล้วเขาก็จะมีสบู่ล้างหน้าให้แบบนี้นะคะ ตอนนี้หน้าก็คือสะอาดมากพร้อมทำแล้วนะคะ ก็ระหว่างรอนะคะ เขาก็จะมีห้องรับรองให้แบบนี้นะคะ ก็คือหลับรอได้เลยแบบชิลๆ มีวิว ก็วันที่สี่แล้วนะคะที่เทียทำจมูก มันช้ำน้อยมาก ตัวนี้นะคะก็คือใช้ประคบเย็นได้ประคบร้อนได้นะคะ เทียนะคะจะกินเป็นใบบัวบกก็คือใบบัวบกอัดแคปซูลเพราะว่าเทียกินน้ำใบบัวบกไม่เป็น แล้วก็กินเป็นน้ำมะพร้าวนะคะ ตื่นเต้นมากตอนนี้เพราะอีกไม่กี่วันเทียก็จะถอดเฝือกแล้ว Morning ค่ะ วันนี้นะคะก็ครบเจ็ดวันแล้วนะคะ เทียจะไปแกะฟิกนะคะ มาดูกันว่าเทียแกะฟิกแล้วจะเป็นยังไง ไป
Keep on going higher.
ตอนนี้นะคะจมูกเทียก็ครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ จะบอกว่าจมูกเข้าที่ไวมากๆนะคะ แล้วก็เทียชอบจมูกแท่งนี้มากๆเลยนะคะ คือมันดูมีความธรรมชาตินะคะ แล้วก็รับกับรูปหน้าเทียนะคะ เทียรู้สึกว่าจมูกเทียแบบดูพุ่งขึ้นหน้าดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ถ่ายรูปมุมไหนก็สวย ก็สำหรับใครที่อยากทำจมูกนะคะ ไม่ว่าจะเสริมใหม่หรือเป็นเคสแก้นะคะ เทียแนะนำที่วินเซนต์คลินิกเลยค่ะ เพราะว่าทำออกมาแล้วสวยถูกใจทุกคนแน่นอน บ๊ายบาย